สวัสดีค่ะ แหบแห้วค่ะ
สวัสดีครับจับเมาส์ Gaming
ยังไม่มีใครมาดูหรอกสวัสดีไปก่อน
เออไม่เป็นไร
อืม
เล่นไปเลย
อืม
ชวนได้ชวนเลย
เชิญแล้วนะ
เออชวนได้เลยเริ่มเลย
เชิญแล้วอ่ะ ไม่ไปหรอ
แบบเดี๋ยวดูกันแป๊บมาละ ลุยฮะ
โอ้ไม่เอาชนะเจ้าเด็กนี่ไม่ได้สักที
ลุยฮะ
เริ่มแล้วนะ
โอเคที่นี่ละหาทางเข้าและสำรวจบ้านทั้งหลังกูสำรวจมาหลายรอบแล้วเว้ย
สำรวจกี่รอบก็ไม่เคยจำได้ แล้วระหว่างที่เราหาฟืนพี่ก็จะเจอกุญแจ เนี่ยเจอตุ๊กตาขาวหนึ่งตัว
ไปห้องโถงก่อนนะ
จ้ะ ไม่น่าอยู่ข้างล่างมั้งขึ้นด้วยแล้วกัน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยทำไม
อุ้ย
อุ้ยทำไม
มันอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ ผมอยู่ข้างหลังคุณ
เจอแล้วกุญแจ
เอาเหรอแต่ห้องโถงใช่ไหม
ฮะ ชั้นไม่ใช่ชั้นทั้งสองชั้นทั้งห้องนอนและช่องโถง
ห้องนอน ฮะทำไมปั้นเจอกุญแจเร็วจัง หรือเป็นแปมที่แบบว่าไม่มองทางเอง
ไปครับหาทางขึ้นก่อน ขึ้นได้แล้วเปิดประตูห้องนอนหลัก กันเถอะ อ้าว
อ้าว ฮะ
อ๋อได้แต่ห้องโถงขอโทษ
อ้าว เปิดห้องโถงเจ๊
สับสนทั้งทางเกมนิดนึงสับสนกับเกมที่แล้ว
ใจเย็นๆนะ
เปิดมาผีวิ่งอยู่
<laughs>
ไปทางไหนดีไปทางไหนดี
กุญแจอยู่ไหน
เจอไหมเจอห้องนอนไหม
ไม่เจอเลย เจอห้องนอนอะเจอแต่ไม่เจอกุญแจ
เปิดให้หมดแล้วอะได้ปะ
ได้นะแต่ยังไม่เจอกุญแจ
เอ๊ะข้างล่างดูครบหมดยัง มันไม่น่าจะมีข้างล่างนะ
พี่ขาดกุญแจห้องกุญแจอ้าว
มา
ตกใจหมด
อันนี้ทางลง เดี๋ยวลองวิ่งเปิดก่อน เอ๊ะกุญแจห้องนอนไปไหน
อุ้ยมันเดินลงบันไดมา
เราน่าจะลืมอะไรไปสักห้องหนึ่งอะ
ไม่ได้อยู่ข้างนอกด้วย
ไม่มีใช่ปะ
เจอแต่ไม้ขีดอ่ะ
เจ้าไม้ขีดไฟเจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ พี่ไปเจอตรงไหนเนี่ย
ตายครับห้องนอน เจอห้องที่พี่ออกมาเมื่อกี้
อ๋อ ได้ยินเสียงตุ๊กตาหวนเราะอีกแหละ
ไม่ใช่ถอย
รู้แล้ว ถอยแล้ว
กำลังหัน กำลังหัน เดี๋ยวเราต้องไป ชั้นหนึ่งมันจะมีอีกสองห้องที่เราเปิดไม่ได้ มีไหม
ฮัลโหล ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ก็ต้องไปดูชั้นสอง
เราพลาดตรงไหนไปเปล่า
นี่ไงเจอละ
อ้าวจริงเหรอ
มาชั้นสามมาชั้นสามเลย
กรีดเร็วจังจ้า
มายังอยู่ไหนเอ่ย
มาแล้วมาแล้ว มันน่าจะบินมาแล้วเนี่ย
มาไปตามวิ่งตามกัน เอาไปแล้วเหรอ
มันเอาจากแปมไปอ่ะพี่ปั้น ทำไมไม่เอาจากพี่ปั้นนะ
เดี๋ยวแปม นั่นน่ะดิงั้นเดี๋ยวแปม
พี่ปั้นเดินผ่านมันก่อนเอ้า
งั้นเดี๋ยวแปมวิ่งหาตุ๊กตาสีขาว
ที่ตุ๊กตาเด็กมัน ปิดประตูใส่หน้าแล้วมันเข้าไม่ได้อะ
งั้นเดี๋ยวแปม
โอ้ยเดินเกะกะอีกเวรกรรม
หยิบตุ๊กตา หยิบตุ๊กตาขาวมาเลยนะ
ไม่เดี๋ยว ไอ้นี่มันขวางแปมอยู่มันเดินไม่ได้ไปไหนไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบ
เออ ออกมาได้ละ
เดี๋ยวพี่ไปเอากุญแจห้องนี่ก่อน
อืม เจอตุ๊กตาแดงเดี๋ยวถือไปก่อน
อ๋อข้างล่างมีตุ๊กตาขาวสองตัว
ฮะจริงเหรอเอ้ยเจอตุ๊กตาขาวแล้วเดี๋ยวลงไป เขาลงมาแล้ว
มามามาได้ได้ได้
แล้วก็ลงอีกแล้ว
มาเปิด
โอ้
อยู่ไหนอยู่ชั้นใต้ดินยัง
เนี่ยกลับลงมาแล้วกำลังจะไปที่ห้องมาแล้ว
เผาเลยเผาเลย แปมแปมมานี่แปมแปม
ฮะ
อุ้ยเวรกรรม
ฮะ
เดี๋ยวแต่ตามพี่มาตามพี่มา
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ให้เผาเหรอ
อ๋ออ๋อ แปมออกประตูมาแล้วเลี้ยวขวามาเลยนะ
เลี้ยวขวา มาแล้ว
นี่นี่นี่มาเก็บนี่นี่นี่เก็บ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 ตุ๊กตาขาวนี่นี่นี่
ไหนไหน ไหนอะ ไหนตุ๊กตาเดี๋ยว
นี่
ไม่เหลือไว้ตัวสุดท้ายเหรอ
ไม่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 เก็บเลยเก็บเลย
ไม่
พี่เก็บไว้ตัวหนึ่งละ เอาเลยเอาเลย เอาเลย ไปเลยไปเลย
เผาก่อน
โดนไหมเนี่ย พี่โดนหรือเปล่า ยังยังยังได้ยินเสียงมันเฉย
ขาดอีก
ๆโหมันอยู่ตรงบันไดขึ้นชั้นสองแป๊บหนึ่งนะ
ขาดอีก5 ตัว
แต่มันน่าจะวิ่งลงข้างล่าง
เอาจริงเหรออยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
ลงอุ้ยเจอตุ๊กตาขาว
ฮะจริงดิ
จริง
แล้วมันก็มาหาแปมเอง ไอ้นี่มันอะไรเนี่ย
อ่า
ฉันก็ยืนของฉันอยู่เฉยๆเปล่าวะ
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ข้างล่างปะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างแต่มันหายโกรธแล้ว
หายโกรธแล้วใช่ปะ อ่าเดี๋ยวไปพี่ฟื้นแปมให้
แป๊บนะกำลังจะกลับไป มาแล้ว
ไฟยังติดอยู่แปมกระโดดได้ปะ
ทันไหมไม่รู้
อ่าไม่ทันเอาทัน
ทันไปก่อนนะ
เออพี่จะเผาแล้วนะ
เออไปก่อนนะ
โอเค
มันอยู่หน้าห้องนะระวังนะ
เหรอ
ใช่ ทำไม อ๋อแล้วมันบินมาหาฉันอีกแล้ว เมื่อกี้มันยังอยู่หน้าห้องอยู่เลยอะไรเนี่ย น่ารำคาญ
มันโดนตรงไหนอะ
เนี่ยห้องโถงเนี่ยขึ้นกำลังจะขึ้นไปข้างบน
ที่ห้องประตูใหญ่เหรอ พี่เจอพี่เจอข่าวแล้วอะ
อ๋อเหรอ นี่เดี๋ยวเขากลับลงไปมั้ย
อืมเดี๋ยวต้องมาปลุกแปมใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำผิดอะไรอ่ะ มาแล้ว
ไปเลย ไปเลยไปเลย
ขอบคุณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พยายามไปทางไหนดีที่ไม่เจอมันเนี่ย
ไปแล้วนะ
เออ เหลืออีก3ตัว เอ๊ะ
อะไรอะโดนอีกแล้วเหรอ
โดน3รอบติดแล้วเนี่ย เดินไปก็เจอมันเนี่ยต้องเล่นแล้วมั้ง
หัวร้อนเกมมิ่ง ไปตุ๊กตาขาวสองตัวตรงนี้เลยอะ
ตุ๊กตาก็ไม่เจอยังจะโดนอีกฉันโมโหนะ
เอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอาตุ๊
ฉันโมโหนะเฮ้ย
เดี๋ยวแปมไปรอที่ห้องแปมไปรอที่ห้องก่อน
บ้าบออ้าวเจอตุ๊กตาแดง
เดี๋ยวขอหาฟืนแถวๆนี้ก่อน มีไหม เจอละ
เฮ้ย กลับมาแล้วนะ
กำลังหาทางอยู่นะ
ได้ ระวังนะ
แปมตายอยู่ใช่ไหมเออพี่เครียดตรงนี้แหละ เพราะพี่ถือตุ๊กตาขาวด้วยอะ
เอาเหรอระวังแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ รอดปะวะ รอดเถอะขอร้อง ขอร้องเอ้ย
ปิดประตูด้วยนะปิดยัง
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ประตูบั๊กประตูบั๊ก
เดี๋ยวไปปิดให้
แปมมาฟื้นก่อนแปมมาฟื้นก่อนเดี๋ยวตายหมด ไปปิดประตูหน่อยดิ
ปิดแล้วเมื่อกี้ไปปิดแล้ว
พี่จะเผาแล้วนะแปมออกไปเลยพี่จะเผาละ
เดี๋ยวมันยังโกรธอยู่ไม่ใช่หรอ เอางั้นเหรอให้เขาไปเหรอ
มันจะหายมันจะหายไหมอะอ่ะถ้าพี่เผาแล้วก็วิ่งเลยนะ
เออได้
มันจะมีเวลากรีดร้องแป๊บนึง สามสองหนึ่งไป
วันนั้นชอบมาหาแปมอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
โอ้ยพี่โดนโอ้ยมันอยู่ตรงนี้อ๋อเพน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 
ฮะ
มันอยู่ประตูที่เราชอบไปเจอมันอะ
โอ้ย อ้าว มีปันอยู่นี่เหรอ
เออสิ โอ้ยขอร้องตุ๊กตาแดงอยู่ไหน
เออเนี่ยพ่อจะหา
ขอ
พ่อ
ตุ๊กตาแดงก่อนขอตุ๊กตาแดงก่อนเจอแล้ว
เอามัน
อะไรอะ
เปิดประตูไปเจอมันอะ นี่ฉันเหนื่อยกับมันมากนะ
เออ
โอ้ยเหนื่อยจัง ทำพี่เสียฟืนอีก เขายืนรออยู่เฉยๆง่ายกว่าไหม
ขอเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นตัวล่อ
นั่นนะสิพี่ก็ระวังด้วยกันนะ
ไม่พี่มีตุ๊กตาแดง
มันน่าจะอยู่ข้างล่าง
เหรอ
อยู่ชั้นใต้ดินนะเห็นไฟแวบๆ จริงๆตอนที่เราเป็นตุ๊กตาเราจะทำอะไรได้บ้างนะเช่นไปก่อกวนมันอะไรอย่างนี้
ทำอะไรไม่ได้ไง
น่าจะแบบว่าไปก่อกวนมันไปแบบไปเกาะตามชายกระโปรงมันอะไรอย่างเงี้ย
มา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 เดี๋ยวเราต้องเอาฟืนในห้องนี้ไปละไม่งั้นไม่ไหวละ อ่ะ
ขอบคุณ
ไปแยกย้าย
อย่า ได้โปรดอย่ามาหาฉันอีกเลยนะกราบล่ะ ฉันกราบล่ะ
ขอร้องล่ะตุ๊กตาขาวอยู่ไหนโอ้ยเจอตุ๊กตาขาวแล้วอะ
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยมัน
อืม
โอ้โหมันบินมาหามาแล้วพี่
ถ้างั้นเราต้อง ให้เหลือตัวเดียวแล้วอะเอ้ยหรือแปมจะรอ
หืม
เดี๋ยวพี่ปลุกแปมให้แล้วเดี๋ยวแปมถือตุ๊กตาขาวรอไว้นะ
ได้
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งหาให้ละ กลับมากลับมา
อ๋อ มันบินมาหาป้ามา
กลับมาเร็ว
อุ้ยขอโทษพี่ปิดแล้วไปเปิดเฉยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอบคุณ
อ่ะเก็บตุ๊กตาเก็บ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 
ระวังตัวด้วยเด้อ
อืมอืมไม่เป็นไรแปมมีฟืนอยู่ใช่ปะ
มี
เออตามนั้นตามนั้น
สู้ๆนะพี่
ไม่เป็นไรพี่มีตุ๊กตาแดง
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ยจริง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 เดี๋ยวพี่พยายามอยู่ ขอหาอีกตัวหนึ่งก่อน
ได้ ระวังด้วยเด้อ
ดีนะได้ตุ๊กตาแดงมาพอดี
เนี่ยจริงตอนเรากลายเป็นตุ๊กตาแล้วน่าจะแบบไปเกะกะขัดแข้งขัดขาอะไรมันได้บ้างนะไม่ได้ช่วยเลย
ประเด็นคือขอหาเจอตุ๊กตาขาวอีกตัวเดียวเองอีกตัวเดียวเอง
พี่
อีกตัวเดียวเอง
<laughs>
พระเจ้าฮัลโหล
สู้ๆนะพี่นะ
ช่วยลูกด้วย แค่ตัวเดียวเองอยู่ไหน
พี่มีปืนอยู่กับตัวปะเนี่ย
ไม่มี แค่ตัวเดียวเอง
สู้ๆนะน้องเอาใจช่วย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาแดงเพียบเลยเดี๋ยวนะ
จริงเหรอ
แต่มันอยู่ มาแล้วเอาตุ๊กตาแดงไปแล้ว
เอาเหรอ ระวัง
เดี๋ยวเก็บตุ๊กตาแดงอีกตัวหนึ่งก่อนไปแล้วหาตุ๊กตาขาวก่อน
ได้ สู้ๆเด้อ
พี่ต้องล่อมันอยู่ใจเย็น ตุ๊กตาขาวอยู่ไหนวะ อีกตัวเดียวเองอะ
ไอตัวที่อยู่ใต้ดินเราก็เก็บไปแล้วด้วยดิ พี่ระวังนะมันร้องแล้ว
ไม่เป็นไรมีตุ๊กตาขาวไอ้ตุ๊กตาแดงอยู่ ขอร้องอะ นอนอยู่ตรงไหนสักตัวหนึ่งก็ได้นะ please
<laughs>
please โอ้ยอยู่ไหน
ระวังนะระวังนะ
ขอร้องละขอร้องละ วายละวายละ
ระวังนะ
วายละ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 วายแล้ว
<laughs> พึ่งไสยศาสตร์แล้วเนี่ย
วายแล้ว เอาฟืนก่อนฮัลโหลวายแล้ว โอเคได้ฟืนแล้วไอ้ตุ๊กตาขาวอยู่ไหนวะ
สู้ๆนะ
วายละ อยู่แถวนี้ไหม ไม่มีเลยเหรอ อีกตัวเดียวเองอะ
เมื่อกี้รู้สึกเหมือนบินผ่านหน้าห้องไปว่ะพี่ มันคงไม่เข้ามาใช่ไหม
ไม่น่านะ ตัวเดียวเองตัวเดียวเอง โอ้มันมาเอาตุ๊กตาแดงไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
จริง
ขอให้เจอตุ๊กตาขาวนะ
เดี๋ยวเอาตุ๊ก ไม่เดี๋ยวพี่หาตุ๊กตาแดงอีกตัวก่อน พี่จำได้ตุ๊กตาแดงอยู่ไหน
เออ ถือไปก่อน
เราต้องแบบเราต้องแบบเนี้ยไม่งั้นแบบสู้ไม่ได้อะ วิ่งหาตุ๊กตาแดงไว้หาตุ๊กตาขาวไว้เนี่ย
เออ แล้วตุ๊กตาขาวมันอยู่ไหนขอสักตัวได้ไหม
ขอร้อง
พี่ระวังนะ
อยู่ไหนวะมันคงไม่ออกไปนอกบ้านเนาะ โอ้ยมันมาหาพี่อีกแล้ว
เอาจริงเหรอ
พี่พยายามวิ่งหนีมันเอาไปแล้วว่ะเจอตุ๊กตาแดงอีกเอามา
<laughs>
สู้สุดฤทธิ์แล้วนะ
แต่ยังไม่เจอตุ๊กตาขาวใช่ไหม
ไม่เจอ ใต้ดินป่าวะ ใต้ดินมีไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
พี่ลองลงไปใต้ดินดู
โอ้ย
โอ้ย ออกนอกบ้านเลยดีกว่า
เออ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่วิ่งออกนอกบ้านเดี๋ยว
อ้อมออกมาลงมาใต้ดินมา
เออเดี๋ยวไปมุดใหม่
เออมันบินออกนอกบ้านได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ เขาร้องอะตุ๊กตาขาวนอนอยู่สักที่นึงเหอะ จะผ่านแล้วเร็วๆไม่เจอว่ะ
เจอไหม
ไม่เจอ
เฮ้ยตุ๊กตาแดงหมดแล้วยัง
ยังไม่รู้
ไม่ในมือพี่อ่ะ
ยังไอ้ยหมดแล้วไอ้ยยังโอ้ยงง <laughs> แล้ว
<laughs> ตกลงมันหมดหรือยัง
แล้ว เดี๋ยวตื่นเต้นอยู่ไม่มีสติเลยตอนเนี้ย
สู้ๆนะน้องรออยู่
รอไปรอไป
เออรู้แล้วรออยู่ไม่กล้าออกไปไหนครับพี่คะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ถ้ามันไม่เปิดประตูเข้ามาในห้องน้องก็ปลอดภัยค่ะ
อีกตัวเดียวเองอ่ะ แกไปซ่อนตรงไหนวะเนี่ย
เออพอเหลืออีกตัวเดียวทำไมมันหายากจัง ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะด้วยนะ
ใช่
แต่ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูแต่ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะ
เปิดปิดประตูของมัน เครียดอะ โคตรเครียดเลยขอบอก
สู้ๆนะ
โอกาสสุดท้ายของพวกเราแล้วอะ
จริง ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้ก็มีพรุ่งนี้ โห
ถ้าเอ๋ถ้าเอ๋หน่อยถ้าเอ๋หน่อยไม่มี
นี่เราไลฟ์ได้สูงสุด8 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ มันหลบอยู่ในห้องนอนนั้นเปล่าวะไอห้องชั้นสามอะ
ไม่รู้อ่ะบางทีมันก็ชอบไปหยุดอยู่ตามมุมอะไรพวกนี้แต่แบบก็
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
พีค
พี่ระวังนะ
จะรอดปะวะจะรอดไหมวะ
พี่ระวังนะ
เดี๋ยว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  พี่ขอทิ้งตุ๊กตาขาวให้มันวิ่งพี่ลองมันวิ่งดีกว่าให้มันช่วยวิ่งนิดนึง
ได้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 
ขออนุญาตรอ
ให้มันวิ่งไปไหน
ให้มันวิ่งอย่างน้อยให้มันช่วยล่นระยะทางเราไง
ระวังเนอะ
ไม่พี่มีตุ๊กตาแดงอยู่
อ๋อเหรออ๋อได้ได้ได้
ขอรอเลย
แล้วมันวิ่งไปทางไหนอ่ะ
เอ้ย เนี่ยมันวิ่งแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 
มันวิ่งไปทางไหน
เออเออลงบันไดไปดิเออ ลงบันไดไปลงบันไดไปลงบันไดไป เรื่อยๆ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 เรื่อย
พี่ระวังนะพี่ระวังนะ
เรื่อยๆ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 ลงไปลงไป
มันจะลงมาใต้ดินให้เราจริงเหรอ
มันก็ใกล้แล้วแปมมันก็ใกล้แล้วแปมเชื่อพี่เปล่า
เชื่อ
โอ้ย ตุ๊กตาขาวตกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ้าวจริงเหรอ
เออ
อะไรวะ
เดี๋ยวพี่ไปชุบก่อนเดี๋ยวพี่ไปชุบก่อน พี่รู้ละเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาแปมแปมรีบรีบรีบตุ๊กตาขาวตกอยู่ตรงนี้เองอะอย่าวิ่งนะ แปมจุดไฟเลยจุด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 เลย
สุดละ พี่ระวังเนอะ
ทำอะไรไม่ได้แปมโอกาสสุดท้ายของเรา
เออ
ตุ๊กตาขาวแม่งวิ่งหนีไปไหนเจอแล้ว เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยพี่เข้ามากลับเข้ามา
ได้แล้วได้แล้วแปมได้แล้ว
กลับเข้ามา เร็ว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 
ปิดประตูปิดประตู
ปิดปิดปิดเฮ้ย
เผา
เฮ้ยพี่ต้องหาฟืนเพิ่มอ่ะ
เอาจริงเหรอ
พี่เตรียมใช้ฟืนชุดพี่ไปแล้วอ่ะ
แปมทิ้ง แปมทิ้ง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 ขาว เดี๋ยวพี่เก็บเองแปม ออกไปออกไปเออ ออกไปเลยออกไปเลยวิ่งออกขวาออกขวา เออเออออกไปออกรูนั้นนะออกรูนั้นไปเลยพี่รอในห้องนี้นะ
เออแล้วฟืนอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเผาได้แปมเผาแล้ว
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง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 เอ้ยแล้วเราต้องไปเก็บมันยังไงอะ
ร่างมันอยู่ไหนอะร่างมันอยู่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยว
ร่างมันอยู่ไหน
ก็หาอยู่เนี่ย มันอยู่ไหนวะ
ร่างอยู่ไหน
แยกกันหาแยกกันหา
ประตูหน้าเพิ่งเปิด แล้วร่างมันอยู่ไหน
มันเผาได้มันไม่เปลือง
ร่างมันอยู่ไหน
น่าจะอยู่ชั้นล่าง เราต้องรีบหาป้าหรือว่ายังไง
มันไม่รู้ไงก็ไม่เคยมาถึงจุดนี้อ่ะ
ตื่นเต้นเว้ย
ขอบคุณนะพี่ป้านแต่ร่างมันอยู่ไหนประเด็นเนี่ย
ไม่ประตูฟอนต์เบอร์ต้องเปิด
เดี๋ยวไปเอาไปล่างมันมาก่อน
อ๋อ เดี๋ยวน่าจะอยู่ชั้นล่างเพราะมัน
งั้นเดี๋ยวลงไปหาข้างล่าง
เราต้องหิ้วสองคนป่ะหรือยังไง
ไม่แน่ใจอะดิก็ไม่เคยมาถึงจุดนี้เลย แยกกันหาละกัน
หายละ
ถ้าใครเจอก่อนก็เรียกแล้วกัน
ชิบหายแล้วจริงจัง ไม่เจอ
มันจะต้องล้มอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะพี่
อยู่ไหน
มันคง
มันมีเวลาเปล่าวะ
มันฟื้นไม่ได้ใช่เปล่าวะเนี่ยกลัวเนี่ยแหละ หาไม่เจอมันอยู่ไหนไม่รู้อะ
ชั้นสองชั้นสามแปลงวิ่งให้ทั่วเลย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 
เออได้ เฮ้ยหาไม่เจออะ แต่ประตูหลักเปิดแล้วมันไม่น่าฟื้นได้หรอกมั้ง
<laughs>
หรือมันอยู่ข้างบน
มือสั่นแล้วเนี่ยเอาจริงปะ มือพี่สั่นแล้วเนี่ย
นี่ยังรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ความจริงเลยนะเนี่ย มันอยู่ไหนอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอ้ยเขาก็ตื่นเต้นนะแล้วเจอตุ๊กตาแดงถือไว้ก่อนกัน
ๆเอ้ย โถไอ้เก้าอี้แม่งกูนึกว่ามันร่วงอยู่
หาไม่เจออะพี่ไม่รู้มันอยู่ไหน ห้องสุดท้ายที่มันอยู่มันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันไงตอนแรกอะ เพราะว่าเผาปุ๊บได้เลย
อ้าว ข้างบนมีไหม
เอ้ยมันอยู่ไหนทีอย่างเงี้ยหาย
มันเป็นลมอยู่ตรงไหนเนี่ยงง ร่างมันอยู่ไหนอะ อะไรวะ อุตส่าห์ชนะแล้วหาร่างไม่เจอ
ไม่
บ้า
ไม่นะขอร้องไม่นะ
อย่าฟื้นนะเฮ้ยถ้าฟื้นได้นี่โกรธนะ เฮ้ยก็อยู่ตรงไหนเนี่ย
ใครอยู่กับเราบ้างไหมเนี่ย
อ๋อปั้นสวัสดี รู้สึกว่าคอปจะยังอยู่นะ
ครับ
คอปรู้ไหมว่าร่างมันอยู่ไหน เฮ้ยหาไม่เจอจริงว่ะ
ให้โลกว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นๆเราต้อง สูดหายใจเข้าลึกๆ แต่หาไม่เจอจริงนะเนี่ย
มันจะล้มตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
พี่ว่ามันชั้นล่างอยู่
แต่เมื่อกี้ข้างล่างก็ไม่เจอนะ คืออยู่ห้องโถงเหรอ
วิ่งหมดแล้วอ่ะห้องโถงเนี่ย
เขาบอกว่าอยู่กับคอปค่ะ
อยู่กับคอปเลยเหรอ
แล้วมันอยู่ตรงไหนก็ไปดูคอปที่พวกพี่ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรออยู่ไหน
พี่หิวแล้วพี่หิวแล้ว
ไป ลากออกไปลากออกไปลากออกไปข้างนอกไหนพี่อยู่ไหน
มัน
พี่
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดิน
ฮะฮะฮะ ฮะพี่ลากขึ้นมาได้เปล่าอ่ะ
อยู่ใต้ดิน
ได้เหรออยู่ไหน
มาแล้ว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 ไปอุ้มมันอยู่ไปอุ้มมันอยู่
พี่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงห้องไอ้นี่ไงห้อง ขึ้นมาชั้นห้องโถงแล้วแป๊บเด้อออกมาเลยออกมาเลย
อ๋อ
เฮ้ยทางไหนวะไม่ใช่ทางออกอยู่ไหน
ทางออกเลย
ทางออกอยู่ไหน
พี่หันมาให้หันให้ดูผลงานดิหันดูผลงานหน่อยโอ้โหก็ดีใจเลยมา
นี่ไง เอ้า
เอา
รถอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
เอ้ยจบแล้วแบมในที่สุด โอ้ my god
โคตรดีใจ อ่ะ
เดี๋ยวรถไปรถก่อนมึงอย่าตื่นตอนนี้นะ
ไม่ตื่นแล้วมั้ง
เย
เย้
ยังไงต่อ้
Great job, everyone.
เอ้ยจบแล้ว
เยี่ยมมากทุกคนของไปเย็นเด้อเย้ โอ้ย
สองคนทำได้วะ
ยิง
สองคนทำได้วะ
โอ้ ย โคตรดีใจ เลย
You wanted to see what we did with her?
คุณอยากจะเห็นสิ่งที่เราทำกับหล่อนไหมเราได้
We've been studying her,
เนี่ย
ทำการศึกษาและทำการทดลอง
running some experiments. She is really powerful.
หล่อนทรงพลังมาก
So for your next job,
สำหรับงานต่อไปของ คุณ
there's a house that a couple died in,
มีบ้านที่คู่รักตายอยู่ข้างในบ้านพักของวิก
Withers residence.
เตอร์
A former pizza delivery man says there's definitely something.
อดีต คนส่งพิซซ่าเก่ามีบางอย่างอยู่อุ้ย อุ้ย เย็บ ไม่ต้องเป็นห่วงหลอดออกมาไม่ได้หรอก
หัวออกชัวร์
แล้วก็จะขึ้นเป็น พบกับ Pacify ภาค2 2 2 2
อ้าวไม่ใช่ ตัดกลับออกมาเลยอ่ะ
ใช่ก็มันจบแล้วไง
โอเค
โอ้ ย โคตรดีใจเลย
ดีใจเหมือนกัน
ขอบคุณนะพี่ป้านถ้าเป็นแปมคงวิ่งหลงอีก3 ชาติ
โอ้ยโลกอ่ะ
คนโลกเลย
โอ้ยขอบคุณคอปยังดูอยู่เจ้อ
โอ้ย โคตรดีใจขอบคุณครับที่อยู่จนเราประสบความสำเร็จในวันนี้
คอปยังอยู่กับเราใช่ไหม โอเค
แล้วก็จะหาเกมอื่นเล่นต่อไปแล้วก็จะแสดงความกากให้ประชาชนได้เห็นต่อไปนะคะ โอ้ยดีใจขอดีใจหน่อยเหอะ โคตรดีใจเลยอะ เย้
<laughs>
เย้
โอเคโอเคงั้นก็หยุดกันก่อนนะพัก
โอเคโอเคงั้นแยกย้ายพักผ่อนขอบคุณคอปแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนมีใครอยู่บ้างไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่านี่ก็ลุ้น
ปวดหัว โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ใครดูอยู่ด้วยกันนะขอบคุณมากๆฮะ
เขาบอกว่านี่ก็ลุ้นมาด้วยทุกตอน ขอบคุณมากครับเราไว้เจอกันใหม่นะ
โอเคแยกย้ายครับ
โอเคเจอกันบ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับบ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ